ก็ขอสวัสดี ทุกท่านทุกท่าน พี่ๆน้องๆนะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็จะมา พูดเกี่ยวกับ การปลูกยูคาในช่วงอายุ ของคนเราของเกษตรกรเรานะครับ ก็มีคนเคยถามนะครับ เป็นการพูดคุยไม่ใช่ว่าถามหรอก ว่า เราอายุเยอะแล้วปลูกยูคาเอาไว้กินตอนแก่ นะครับ ผมว่า ไม่ต้องรอแก่ทุกท่าน ไม่ต้องรอเราเราแก่ค่อยปลูกเนาะ ถ้าว่าอยากปลูกนะยิ่งปลูกตอนอายุน้อยๆเนี่ยตอนเราอายุน้อยๆเนี่ยยิ่งดี นะครับถ้าเรามี ความสามารถมีกรรมสิทธิ์ ในการทำกินบนที่ดินเนาะ มีที่เป็นของตัวเอง นะครับ ยิ่งปลูกตอนไหนยิ่งเร็วเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ เพราะเราก็จะได้มีเงินก้อน จากการขายยูคาลิปตัส ตอนอายุเล็กๆนะครับ พออายุเยอะเราก็จะได้สบายๆนะครับ เราไม่ต้องไปทำงานหนัก เพราะว่าการทำงานหนักเนี่ย มันทำให้ร่างกายทรุดโทรมเหมือนกันนะทุกท่าน ไหนจะไปยุ่งเกี่ยวกับสารเคมีอีก ไหนจะต้องทำงานหนักอีกหามรุ่งหามค่ำนะครับไม่ได้หลับไม่ได้นอน สมองก็คิด ทั้งเรื่องหนี้สินทั้งเรื่องการงานนะครับ ทางที่ดีเราปลูกแต่ตอนที่เราอายุน้อยนี่แหละดีที่สุด ทุกท่าน ไม่ต้องไปรอให้เราอายุมากหรือว่าแก่ นะครับ ก็ได้พูดคุยหลายท่านนะครับได้โทรมาถาม โทรมาพูดคุยกัน เกี่ยวกับวิถีของการปลูกยูคานี่แหละ นะครับ ยังไงก็ ถ้าคิดอยากจะปลูกก็ปลูกได้เลยนะครับทุกท่าน ไม่ต้องไป มองดูว่าพืช ตัวอื่นราคาอย่างงู้นราคาอย่างนี้ราคาดีนะครับ ยิ่งช่วงนี้กระแสราคาข้าวนาปี ยิ่ง พุ่งนะครับ ได้ดูจากข่าวข่าวเนาะ ว่าราคาจะดี ถ้าเราคิดจะปลูกเราไม่ต้องไปสนใจนะครับ ถ้าท่านมีทั้งนาทั้งที่โคกก็ ปลูกยูคาไปบนที่โคกท่านอยากทำนาเอาไว้ประกันความเสี่ยง กระจายความเสี่ยงท่านก็ปลูกนาทำข้าวไป นะครับ ท่านไม่อยากทำข้าวท่านก็ปลูกยูคาทั้งหมด ก็แล้วแต่นะครับ แต่ในส่วนตัวของผมก็คงจะโละจากนาข้าว มาเป็นสวนยูคาทั้งหมด นะครับ ยังไงก็ รีบๆปลูกรีบๆรวย นะครับ เพราะว่าผมเชื่อว่าเกษตรกรแต่ละท่านนะ ผ่านร้อนผ่านหนาวมาทั้งนั้นล่ะ ไม่รู้พืชกี่ตัวแล้วทำไป ทั้งยางพารา ข้าวโพด มันสำปะหลัง อ้อยนะครับ ท่านก็ผ่านประสบการณ์มาด้วยกันทั้งนั้น ท่านคิดว่าตัวไหนที่ทำให้ ท่านอยู่ดีมีสุขท่านก็เลือกเอานะครับเลือกเอาแต่รู้สึกว่าช่วงนี้กระแสยูคาลิปตัสนี่จะเป็นที่นิยมมาก เพราะอะไร เพราะคนที่ทำนานะ ทำนาข้าว ประสบปัญหา ทำไม่ไม่คุ้มทุนนะครับไม่คุ้มทุน แล้วก็อายุเยอะเหนื่อยล้านะครับ ลูกหลานเขาก็ไปเข้ากรุงเทพหมด เขาก็ไม่ได้มาช่วยเรานะครับ ท่านก็ปลูกยูคาไว้ นะครับยังไงก็ดีแน่นอน เพราะว่าโลกต้องการพลังงาน ต้องการไฟฟ้า ต้องขับเคลื่อนธุรกิจทุกอย่างต้องขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าทั้งนั้น ราคาไม่มีตกนะครับถึงตกก็ไม่เยอะ แล้วก็ไม่นานนะครับ ทุกท่านชาวสวนยูคาเนาะถ้าอยากปลูกนะ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่าน ที่ได้กดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้กับช่องของเกษตรตัวน้อยๆยังไงก็ขอให้ ร่ำๆรวยๆทุกท่าน ชาวสวนยูคาชาวเกษตร ขอบคุณครับผม